ฮัลโหลทำอะไรลูก อ่ะดีเร็วมาเราต้องไหนอีกไอ้ชันดี อ่ะดี
FriendsCraft Official
ฮัลโหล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  ฮ่า สนุกจังเลยอ่ะ เฮ้ยเอาอันนู้นอันนี้ อืม ค่ะแม่ อ่ะ เดี๋ยวหนูกินค่ะ แม่ตั้งไว้เลยนั่นแม่ตั้งสิแม่หนูจะกินอ๋อ ค่ะ พ่อ
อ๋อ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 โอเคโอเคลูก
พ่อมากินไหม
หากินด้วยกินด้วยอย่าพ่อกินด้วยนะ
แม
อืม่
ทำเผื่อพ่อด้วยนะคะ ค่ะเฮ้ยของชอบเลยอ่ะคุณพ่อคุณพ่อกินกินด้วยนะ
โอ้ โอ้ได้ลูกได้เลย
ค่ะ
โอ้อุ้ย
เฮ้ย คุณแม่ คุณแม่มานั่งทานด้วยสิคะ อ้าวโอเคค่ะแม่เชิญทำงานบ้านได้เลยค่ะ
หืม
ค่ะ
อืม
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 คุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
โอ้ก็อร่อยนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ฝีมือไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อก็ชมแม่เก่งเกินไปนะเนี่ย
<laughs> อืม
อยากไปเล่นแล้วอ่ะหนูไปเล่นของเล่นกันนะคะคุณพ่อ
โอ้ได้จ้ะลูก อืมอืม
ค่ะหนูอิ่มแล้ว ค่ะค่ะแม่ ค่ะรับทราบแล้วค่ะ อืม เล่นอะไรเล่นเป็ดละกัน ไอแก่แซมมี่
ไม่ต้องแดกพ่อไป
<laughs>
มันวางยากชิบหายเลยอ่ะ
เหรอ
โต๊ะพังไม่โต๊ะพังโอ้แม่
เออ
ต้องอ้อมอ่ะ
พลัง
ต้องเอาโต๊ะเพิ่มอ่ะ
ผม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 
เอาตัวเพิ่ม
วางยากเนี่ยเอาโต๊ะเพิ่ม
โอ้ ขุดไปยัน
อ่ะ
<laughs> พื้นบ้านเลย โอ้อืมโอเคกินเสร็จแล้ว
อืม
เอาเอาหนูปลา
ค่ะค่ะพ่อ
เออ ที่บ้านเราก็มีสวนสัตว์นะไปดูสวนสัตว์ไหมอืม
สวนสัตว์เหรอเฮ้ย
ใช่
จะได้ไปดูสัตว์ที่หนูชอบด้วยแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
คุณแม่เอ้าแม่ แม่ทำอะไรอ่ะ
โอ้
โอ
แข็งแรงนะเนี่ย
้
อือหือ
โอ้
โอ้โห
อ๋อแม่ แม่ทำไร
โอ้โห
โอ้เข้าใจแล้วค่ะหนูเข้าใจแล้วคุณแม่ไปสวนสัตว์กับพวกเราไหมคะพ่อชวนไป
เออไปไหมคุณ อ้าว ทำไมล่ะนะ
ทำไมอ่ะคุณแม่คุณแม่ต้องไปสิ
เอ้า
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นเราไปดูสวนสัตว์ของคุณพ่อกันดีกว่าไปกันจะได้ไปเที่ยวสวนสัตว์กันแล้วยาฮู
อ้าวโอ้ ได้ โอ้ โอ้โห
ฮ่า
อืมสดชื่นนะเนี่ย
เสียดายจังที่คุณแม่ไม่มาด้วย
เออเดี๋ยวแม่ก็หายแล้วแหละ
ค่ะเข้าใจแล้ว
แค่งอนมั้ง
อืม
โอ้
อุ้ย เราต้องเดินตกไปตรงนู้นใช่ไหมหนูจำทางได้คุณพ่อนู่นใช่ไหม
โอ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวพ่อพาไปนะ
ค่ะ
อ๋อแม่ไม่ค่อยชอบสัตว์นะลูกนะ
นี่เกลียดสัตว์สัตว์เนี่ย
เที่ยแล้วกูจะ
ไอ้สัตว์เนี่ย
เอาเอาเอาอะไรอะไรอะไร
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้ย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 
ไอ้สัตว์เนี่ยไม่ชอบไอ้สัตว์เนี่ย
น้องงอนพี่แล้ว
ทำไมฝั่งนู้นมันน่ากลัวจังวะ
นะ
มาเลย
เสือเหี้ยงูแล้วนะ
อะไรอ่ะ
มาสัตว์สัตว์สัตว์เปิดแล้วนะ
เฮ้ยไป่ะ
หืม
โอ้ยกว่าเราจะมาถึงนะคะพ่อ
โอ้ย
อืม
นี่ก็เปิดมาก็สองปีแล้วนะลูก
โอ้โอ้โอเคครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในสวนสัตว์ที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้นะฮะอ้าวสวัสดีครับเออเจ้าของสวนสัตว์ปะครับเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ใช่ครับผมใช่ครับ
เอาสักครู่นะครับโอเค
อ๋อครับ
เออผมเป็นนักข่าวครับพอดีว่ามาสัมภาษณ์นะครับเออโอเคครับเออยืนยืนยืน
โอ้ ครับครับ
คะ
อ๋อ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 
กล้องหน่อยครับ
ต้องยืนใช่ไหม
เออหนูหนูหนูเอาหนูมาด้วยอ่ะอ่ะหนูเป็นใครน่ะ
คะ
อ๋อเอาเป็นเป็นลูกครับ
หนูเป็นลูกค่ะ
อ๋อโอเคครับใช่ไหมครับโอเคอ่าสัมภาษณ์หน่อยครับคิดยังไงครับกับช่วงนี้ว่าเอ่อเศรษฐกิจเออดีไหมครับเพราะว่าเป็นช่วงโควิดครับตอนนี้
อ๋อก็เริ่มแย่ลงนะครับก็คนไม่ค่อยจะมากันเลย
อืมครับครับอืม
ใช่เลยคนไม่ค่อยมามีแต่พนักงานทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
เออแล้วคิดว่าเออตอนนี้คิดยังไงกับเออประเทศของเราครับที่มีนายกเออโง่นๆครับ
อ๋อต้องไล่ครับต้องไล่เพราะเศรษฐกิจแย่มากครับตอนนี้
โอเคครับก็ขอจบข่าวไว้ในนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
อ๋ออ่ะ
อะไรเนี่ยเขาคือใครอ่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ๋อครับครับ
ที่ให้สัมภาษณ์ครั้งนี้
ครับผม
ผมเป็นข่าวอะครับเดี๋ยวผมพยายามจะโปรโมทให้นะครับให้มีทั้งต้องต้องท่องเที่ยวเยอะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
อืม
ๆเออนี่ขอตัวก่อนนะครับ
คุณพ่อหนูอยากดูอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ลูกได้ลูกป่ะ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 
นู่นน่ะนู่นนู่นนู่น
ผมผมผมชื่อตุ๊กนะครับขอบคุณครับ
อ๋อครับครับอ๋อชื่อ
ค่ะคุณตุ๊ก
โอ้
อ่ะ
คุณคุณ
อุ้ยอุ้ยชอบอ่ะ
นี่ไง
พ่อพ่อหนูชอบจังเลยอ่ะ
โอ้อุ๋งอุ๋งอะใช่ไหม
อู้ อุ้ยมันมองมันใช่หัวมันมองหน้าหนูด้วยเมื่อกี้
อ่าอ่า
พ่อพ่ออุ้ยช้างช้างช้างพ่อพ่อช้าง
โอ้ โอ้ช้างโอ้
พ่ออู้ช้างช้าง ช้าง โอ้ยมัน
โอ้ <laughs> ไปไปไปเอาโอ้
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อช้างช้างอู้
ช้าง โอ้ว่าไงเอา
โอ้โอ้
ช้างตัว
โอ้ย
สวัสดีครับ
ใหญ่มากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โอ้สวัสดีครับ
เอ่อพอดีว่าผมมาเขียนหนังสือครับ
โอ้เขียนหนังสือเหรอ
ค่ะ
เออสวัสดีครับใช่ครับผมว่าสัตว์เออสวนสัตว์ของคุณเนี่ยมีข้อบกพร่องอย่างหนึ่งนะครับ
โอ้
ยังไงล่ะครับ
เรื่องกลิ่นนะครับ
กิน
รู้สึกว่ากลิ่นสัตว์เนี่ยค่อนข้างจะฟุ้งซ่านเกินไปนะครับเหม็นมากๆเลย
อ๋อ
สุขะเหรอ
กินสัตว์
ใช่แล้วครับความเอ่อสะอาดเนี่ยผมเต็มสิบผมให้ห้านะครับน้อยมากๆเลยนะ
อืม โอ้
อืม
โอ้เกิด
ช่วย
ทำไมสวน
โอ้
แก้ไข
สัตว์ก็ใหญ่แล้วแบบไม่เห็นมีขยะเลยมันมีกลิ่นตรงไหน
กลิ่นสัตว์ครับผมขออนุญาตแก้ไขด้วยนะครับซึ่ง
กลิ่นสัตว์
โอ้
คิดว่าสัตว์เนี่ยอยู่ใกล้จุดเอ่อชุมนุมกันไปนะครับแบบว่าจุดการเดินการใช้ชีวิตนะครับ
โอ้ได้ครับได้ครับ
เอ่อ ในเมืองเหรอคะ
ไม่ครับแบบว่าอ่าสมมติถ้าเราเดินอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีสัตว์เต็มมากมายเลยถ้าเราจะหาที่กินขนมอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ยากนะครับพวกอาหารอะไรเงี้ยครับมันเหม็นเกินไปครับ
อ๋อ
แก้ไข
อ๋อ
อ๋อ
ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ครับ
ครับ
อืม
โอ้โห
อืม
โอ้
สวนสัตว์เราเป็นอะไรไปแล้วอะคุณพ่อ
เอ้ยเริ่มจะเจ๊งแล้วนะลูกก็ สู้ๆเราต้องสู้ต่อไปเออ
พ่อหนูอยากไปดูอุ้ยจิ้งจอก นู่นนู่นนู่น
โอ้ไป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 
เอออุ้ยโอ้มันนอนอยู่ด้วย
โอ้
โอ้
อืม
โหแล้วจิงโจ้ตรงนี้
โอ้
ว้าวสุดยอดไปเลยค่ะคุณพ่อแต่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาเลยนะคะ
ใช่ลูกก็
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละเป็นโควิดแล้วนะลูก ต้องทำใจ
โอ้ เหรออืม
อืม
แล้วพ่อเนี่ยหน้าตาเหมือนหนักใจตลอดเวลาเลยอ่ะคุณพ่อมีปัญหากับคุณแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืมเอ่อ เอ้ยพ่อจะบอกให้นะลูก คือพ่อทะเลาะกับแม่แทบทุกวันเลย นะลูก ก็มีอืมเป็นปัญหาเรื่องสวนสัตว์นี่แหละกับกิจการของเรา ก็มันเริ่มจะเจ๊งแล้วก็ทุกวันนี้ก็
ค่ะ
เหลือแค่เนี้ยลูก
อืม พ่อหนูเห็นพระเดินวนมาสามรอบแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เขา
เอ่อ
เป็นพระที่มาดูสัตว์เหรอคะ
เออหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดแถวนี้อ่ะ
แม่ห้องน้ำไปทางไหนนะ
อ๋อ
ห้องน้ำพ่อห้องน้ำทางไหนหนูไม่เคยไปอืม
หลวงพ่ออ่า อ่ะ เอ่อทาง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 นู้นนะครับ
โอ้ขอบคุณมาก
อืม
อ๋อครับผมโอ้โห
อ่ะ
น่าคุ้น
อ่ะ อืม
ๆเอ
เฮ้ยหนูเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวดูอีกที่หนึ่งก็กลับบ้านแล้วเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่าพ่อตรงมุมนั้น
อ่าได้ไป
เฮ้ยเฮ้ย
อือ
คนไม่ค่อยมีเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตัวอะไรกัน
มาเที่ยวสวนสัตว์บ้างสิ
เอาหมู
เอ้ย
อืม โอ้หมูนี่ใช่ไหม
โอ้ย มองไม่เห็นน่ะโอ้โอ้ยมันมันสูงไปอ่ะโอ้ยมันมัน
เอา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 
หนูเตี้ย
เอายังไงนี่
เฮ้ย หนูขย่มหนูขยคือหนูหนูหนูเคยอันนี้เด็กดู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 ได้ขย่งใช่โอ้ยแต่หนูเห็นนะคะว่ามันมีมันมีมันมีตัวเมียด้วย
ขยเยงเหรอ เอานั่นไงตัวสีขาวอ่ะ
มันมีตัวสีขาวใช่ใช่ใช่
โอ้ ใช่ใช่ใช่
โอ้
อืม
โอ้ เฮ้ย
โอ้
อืม
มีแมวด้วยเหรอ
อุ้ย แมว
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยหนูอยากเอาไปเลี้ยงจัง
อ่าได้ได้ได้
อ้าวเอามันวิ่งหนีไปแล้ว
เอา
มันบอกว่าไม่อยากให้เลี้ยงอ่ะ ดูดิ
โอ้ ใครสอนแมวตัวนี้เนี่ยอืม สามารถตอบสนองกับคนได้ด้วยเยี่ยมจริงๆไปไป
ไป คุณพ่อเรากลับบ้านกันดีกว่าไปหาคุณแม่ดีกว่ารู้สึกว่าคุณแม่น่าจะเหงาแล้วไปค่ะคุณพ่อ
ได้ได้ลูกไป เอ้ย
พี่แซมเป็นเกียร์
กำลังมาเลยหมู
จะไปทุกตัว
<chuckles>
ไปลูกเข้าบ้านดีกว่า
ว้า กว่าเราจะมาถึงบ้านเหนื่อยแทบแย่เลย
อ่าอ่าลูกเชิญเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม เอ๊ะ
แม่
แม่อยู่ไหนอ้าว
อืม
ทำไมไม่เก็บนะ
อ
อยู่ไหมเนี่ยื
ม อืม
อ่ะ คุณทำไมคุณไม่เก็บข้าว อ้าวนี่จะจะนี่จะแต่งตัวไปไหนเนี่ยอ้าว ทำไมไม่ไปเที่ยวกับลูกฮะ ฮะ อ้าว แค่ทำเพื่อลูกแค่นี้ไม่ทำไม่ได้อ่ะ หืม ทำไมจะไปไหน อ้าว
ใจเย็นนะคะใจเย็น
อ้าว
คุณพ่อคุณแม่อย่าทะเลาะกันเลย
โอ้ย
อ้ออ้อแม่ตีหนู
ว้าว ทำไมทำไมคุณทำกับลูกนี้เอ้า
อย่า อย่าอย่าทะเลาะกัน
เอาโอ้ใจเย็นนะ
รับไม่ได้
เอา เอาลูก
คุณพ่อคุณแม่ ชอบทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลยอ่ะแถมวันนี้ทะเลาะหนักกว่าเดิมอีก แถมตบตีกันแล้วไหนเราก็โดนลูกหลงอีกอ่ะ <laughs> ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย เศร้า คุณพ่อทำงานอยู่เหรอเนี่ยแล้วแม่ล่ะ
อืมอืม่
แม
อืม
แม
อืม
่
อืมอืมอืม
แม่
อืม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 
ไอ้แก่ทำเสียงทำไม
ถึงพ่อไง
เดี๋ยวพ่อ ช่วยกันพากย์เหรอไอ้แก่ คนเดียวก็พอมั้ง
นอน
ป้า
ช่วยไงเดี๋ยว
ต่อยหน้า ไม่ต้อง หยุด เดี๋ยวจ้ามันจะพากย์ต่อ สาม สอง หนึ่ง action
อืมไปหาคุณพ่อดีกว่า ถามว่าแม่อยู่ไหน
อืม อืม
คุณพ่อคะ
อ๋ออ๋อ
แม่ไปไหนอ่ะ ทำไมแม่ไม่กลับบ้าน
ไม่รู้ว่าสงสัยจะนอกใจ ตอนนี้พ่อทำงานอยู่ ออกไปก่อนได้ไหม
อืม ไม่ได้อ่ะคุณแม่ แม่ต้องกลับมา พ่อต้องโทรกลับ โทร โทรหาแม่
ปล่อยปล่อยเถอะ ฉันไม่สน ลูกไปเล่นของเล่นข้างล่างก่อนไป
ทำไม ไม่มีคนสนใจเลย ทำไมอ่ะ ตอนแรกก็ดีอยู่แล้วเชียว ใช้ชีวิตอย่างสนุกอยู่แล้วเชียว ทำไมเราต้องมาเจออ้าหนู ทำไมเราต้องมาเจอกับชีวิตพวกนี้ด้วย หนูเปิดประตูได้อะออกไป ออกไป ออกไป ไอ้หนู ออกไป ชิวชิวชิวทำไมต้องเจอแต่เรื่องพวกนี้ด้วย แม่ก็ทิ้ง พ่อก็มัวแต่ทำงานหนู หนูมันมาได้ไงมัน มันไม่พ่อก็มัวแต่ทำงาน หนูมันตามมาได้ไงอ่ะออกไปนะ มันไปยังมัวแต่ทำงานมีแต่คนทิ้ง คงจะมีหนูตัวนี้ละมั้งเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยน่ากลัว มันกระโดดได้ด้วย มันกระโดดได้ด้วยอ่ะ แม่ไม่ยอมทำความสะอาดแล้วหนูมันเข้าบ้านแล้วเนี่ยแม่ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ด้วยนะแฮ